บุญฉันมีแต่คงไม่ถึง ฟ้าจึงไม่เวทนา คอยเฝ้าแต่คอยทุกคราดวงจันทราไม่ลอย เลื่อนมาใกล้เรา คงแงนคอยแต่คอยหายเสียดายดวงจันทร์ไม่บรรเทา ลอยลับเมื่อยเรือแม่เงารู้หรือเปล่าว่าเรา นี้ช้ำชอกหรือดี เธอเป็นดอกฟ้า รู้ไหมว่าเราเป็นดังทาสเทวี แม้ไม่ปราณี ชาตินี้คงระทมอยู่ร่ำไป รอฉันรอด้วยใจวิงวอนขอ บังอ่อนเมตตารับฝากใจ เพียงยิ้มสักนิดหรือไทยฉันคงพองเรื่อยไปด้วยธุลีเมตตาของเธอ เธอเป็นดอกฟ้า รู้ไหมว่าเราเป็นดังทาสเทวี แม้ไม่ปราณี ชาตินี้คงระทมอยู่ร่ำไป รอฉันรอด้วยใจวิงวอนขอ บังอ่อนเมตตารับฝากใจ เพียงยิ้มสักนิดหรือไทยฉันคงพองเรื่อยไป ด้วยธุ ลี เมตตา ของเธอ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณบทเพลงเพราะๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณดอกไม้กำลังใจจากพี่ๆเพื่อนๆด้วย เนื่องจากนะคะวันนี้นะคะทางผู้จัดได้จัดเตรียมรางวัลขวัญใจมหาชนไว้ให้นะคะ หนึ่งท่านฝ่ายหญิงและก็หนึ่งท่านฝ่ายชายนะคะสำหรับท่านที่จะได้รับจำนวนดอกไม้จำนวนมากที่สุดนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยชมช่วยเชียร์กันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เราผ่านบทเพลง ท่าเทวีไปแล้วนะคะจากลำดับที่สิบแต่เนื่องจากลำดับที่สิบเอ็ดนะคะยังไม่มารายงานตัวขออนุญาตข้ามนะคะไปที่ลำดับที่สิบสองของเราเชิญพบกับคุณสำเริงนวมรัตน์ในบทเพลงผู้ชนะสิบทิศ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
เจ็บใจ คนรักโดนรังแก หากจะ